ถ้าเป็นรูปแบบในคณะวิทย์มันจะแบ่งคร่าวๆประมาณว่าปีหนึ่งเราจะเรียนศาลายา เราจะเรียนวิชาบังคับของคณะเรียนทุกอย่าง around the world <laughs> ฟิสิกส์เคมีชีวะ คณิตศาสตร์ แล้วก็แบบวิชาเลือกบางตัว แล้วปี สอง เราจะเริ่มแยกสาขา ปีหนึ่งเราจะเรียนรวมนะรวมสาขารวมกันเลยยังไม่มีเอก แต่ปี สอง เริ่มเข้าเอกแล้ว ก็จะแบบว่าปี สอง เริ่มเป็นวิชาบังคับของสาขามากกว่าจะแบบมีเข้าเรียนวิชานู่นนี่นั่นมีเข้าแลบแล้วเริ่มปีสามมันจะเริ่มเป็นการเรียนสิ่งที่เราสนใจมากขึ้น ประมาณว่าเราเรียนแบบชีวะเราก็เริ่มเข้าแลบอันนี้หรือว่าเรียนคณิตศาสตร์เริ่มเข้า track นี้เรียนวิชาเลือกแล้วก็อาจจะเรียนวิชาบังคับเล็กน้อยแล้วก็ปีสี่มันเป็นแบบช่วงทำวิจัยจบก็จะแบบมีวิจัยมีสัมมนาประมาณนี้
นั่นแหละครับก็คือตามที่เก่าพูดไปนะครับตอนปีสองเราก็จะแยกภาคเป็นแบบภาคใครภาคมันคือหกภาคได้แก่ฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์เทคโนโลยีชีวภาพและพฤกษาศาสตร์ครับคือในสาขาหนึ่งสาขาเนี่ยมันจะแตกเป็นย่อยไปอีกไปเรื่อยๆครับคือมันแล้วแต่ความสนใจของแบบตัวตัวบุคคลว่าแบบสนใจด้านไหนเป็นพิเศษส่วนปีสี่ก็ตามนั้นนะครับคือเริ่มเตรียมตัวทำแบบพวกวิจัยหรือบางคนก็แบบเลือกที่จะฝึกงาน
เสริมจากสองคนนี้คร่าวๆก็สำหรับปีหนึ่งอ่ะเหมือนเรียนเพื่อค้นหาว่าเราชอบในสาขาไหนเป็นพิเศษนั่นนะครับในหกสาขานั้นส่วนปีสองในสาขาที่เราเลือกอ่ะยังมีสาขาย่อยลงไปอีกหลังจากนั้นอ่ะเราจะได้เลือกตอนปีสามว่าเราสนใจสาขาย่อยนั้นๆสาขาไหนแล้วก็ค่อยไปทำวิจัยตอนปีสี่ครับผม
ก็สำหรับคณะวิทยาศาสตร์มหิดลก็จะมีหลักหลักสูตรที่เรียกว่าหลักสูตรพิสิทธิพิธานเนาะสำหรับคนที่เรียนดีระดับหนึ่งแล้วก็มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรที่โคกับบริหาร ที เอ็ม เอ็ม ยู เออของ Biotech ก็จะมีหลักสูตรสี่บวกหนึ่งก็คือเรียนอะไรนะ
วัฒบไปโห
วทบ Biotech อันหนึงแล้วก็เรียนเอ่อโทของบริหารด้วยนะครับก็จะใช้เวลาเรียนห้าปีได้ปริญญาสองใบครับ
แล้วก็ โอ้บริหาร
คือขอเสริมตรงวิสิตวิธานนิดนะครับคือแบบบางคนอ่ะเออคืออะไรวะอย่างเงี้ยคือมันเป็นหลักสูตรที่สำหรับที่ว่าแบบคนสำหรับที่มุ่งมั่นต่อในระดับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยอะเนาะคือมันคือเราสามารถแบบเรียนในรายวิชาแบบของลำดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยได้ได้แบบเก็บล่วงหน้าเลยแล้วพอเราขึ้นระดับบัณฑิตศึกษาเราจะได้แบบเทียบโอนได้เลย
อ่าขอเสริมให้อีกนิดนึงตรงเนี้ยพิสิทธิวิทาเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ตอนปีสามแต่เกรด จี แพค สี่เทอมโอเคปีหนึ่งปีสองรวมกันต้องได้ สามจุดสองห้า ขึ้นไปครับแล้วก็พอจบปีสี่ถ้าเราได้เกรด สามจุดห้า เราสามารถศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกได้เลยครับ